สี่สถานที่สุดเฮี้ยนใจกลางกรุง ถ้าไม่แน่จริง อย่าลองดี หนึ่ง ตึกร้างย่านสาทร ช่างภาพคนหนึ่งขึ้นไปบนตึก แต่พบศพชาวต่างชาติผูกคอตายที่ชั้น สี่สิบสาม จนเป็นข่าวโด่งดังเมื่อก่อน ที่ดินแปลงนี้เป็นคอนโดมิเนียมหรูสูง สี่สิบเจ็ด ชั้น มีจำนวนกว่า หกร้อย ห้อง จริงๆสร้างเสร็จไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องชะงักการสร้างไปก่อน สอง ตึกร้างห้าศพย่านบางนา จากเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตที่ตึกร้างแห่งนี้ถึงห้าศพ บางกรณีเป็นเหตุฆาตกรรม บางกรณีเป็นการขึ้นมาเพื่อกระโดดตึกตาย แต่ที่เล่าลือว่าเฮี้ยนที่สุด คือมีคนพบชาวต่างชาติขึ้นมาผูกคอตายที่ชั้นดาดฟ้า สาม บ้านร้างย่านเมืองเอก บ้านร้างแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเก้าหลัง หลังที่สองเป็นบ้านหลังที่เฮี้ยนที่สุด เกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นฉุดหญิงสาวมาฆ่าข่มขืน ผู้คนที่ผ่านไปมามักเจอผีหญิงสาวมาปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆ คาดว่าน่าจะเป็นหญิงสาวคนเดียวกัน สี่ คฤหาสน์หรูห้าศพย่านบึงกุ่ม บ้านหรูสไตล์ยุโรปเกิดเหตุฆาตกรรมห้าศพ ว่ากันว่าเจ้าหน้าที่ที่ตามคดีนี้ได้เจอความเฮี้ยน โดยมักได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงอยู่บ่อยครั้งอย่างไม่ทราบสาเหตุ แต่ละที่น่ากลัวทั้งนั้น ถ้าไม่แน่จริง อย่าลองดี